โทษทีผมเป็น นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับลูกชายของท่านคนหนึ่งซึ่งก็ได้ร่วมงานกับพ่อมา ที่สนิทชิดเชื้อกันที่สุดนะฮะเกือบ20 ปีเต็มได้ทำเพลงร่วมกันในชุดผู้บวช หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับท่าน อย่างสม่ำเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นก็จึงมีความสนิทชิดเชื้อและก็รู้ซึ้งในความเป็นอัจฉริยะ ของพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณ ท่านเป็นศิลปินของเมืองไทย นะเป็นผมกล้าพูดและกล้าการันตีได้ว่า ไม่มีศิลปินลูกทุ่งท่านใด นะ จะ เทียบในความสามารถของพ่อไวพจน์ได้เลยนะฮะผมกล้ายืนยันกล้าพูดได้เต็มปากเลยทีเดียว นะครับไม่ว่าจะเป็นใครยุคสมัยใดก็ตามนะฮะ ท่านเป็นศิลปินที่มีความสามารถ ร้องบทเพลงแล ได้ ดีที่สุดในประเทศไทย ร้องเพลงลูกทุ่งไทยมีบทเพลงดังที่สุดมากมายที่สุด น่าจะมากมายที่สุดในประเทศไทยนะเป็นบทเพลงที่ดังเยอะมาก และท่านร้องได้หลากหลายแนวเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นเพลงหมอลำ ลำเดินกลอนไม่ว่าจะเป็นเพลงแขกเพลงลาว ไม่ว่าจะเป็นชอยลำตัดอีแซวเพลงเรือลิเกอะไรก็ตามท่านหลากหลายท่านรอบตัวจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นหาศิลปินแบบนี้ คงไม่มีอีกแล้ว นะครับท่านจึงเป็นที่รักและเป็นที่ศรัทธาของ พี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศไทย นะทุก วัยนะทุกรุ่น นะพ่อไวพจน์อยู่ใน หัวจิตหัวใจของประชาชนคนไทยเสมอมานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะท่านเคยบอกว่า พ่อไวพจน์เนี่ยดังตั้งแต่อายุ17 ปี นะ ดังตั้งแต่อายุ17 ปีแล้วท่าน จนถึงอายุขาด80ก็ไม่กี่วันนี้เอง นะวันที่7 มีนาคมนี้จะเต็มอายุ80นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านดังมา63 ปี นะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ตั้งแต่เด็กยันแก่ยันท่านสิ้นชีวิตเลย และไม่มีใครที่จะ มีความโด่งดังแบบนี้ นะฮะ ท่านรักษาชื่อเสียงและรักษา ความดีของท่าน นะครับมาจนถึง สิ้นอายุขัยนะฮะมีความโด่งดังตลอดมานะฮะ ไม่เคยจางหายไปจากคนไทยเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นศิลปินที่มี เขาเรียกว่า มีความยิ่งใหญ่นะ ที่สุดในประเทศไทยอีกท่านหนึ่ง ไม่แพ้ท่านใดนะครับ ท่านเป็นที่รักของพวกเราทุกคนในการจากไปในครั้งนี้ทำยังความเสียอกเสียใจให้กับ พวกเราชาวลูกทุ่ง เราสูญเสียร่มโพร่มไทร นะครับจากไปในเวลาไล่เรียกกันถึงสองท่านด้วยกัน ห่างกันแค่4 วันเท่านั้นนั่นก็คือ ศรเพชรศรสุพรรณแล้วก็พ่อไวพจน์เพชรสุพรรณ นะครับ พวกเรา ช็อกกันมากนะฮะไม่คิดว่าต้นปี 65จะสูญเสียศิลปินที่เรารัก และเป็นศิลปินเสาหลัก ของวงการลูกทุ่งเราถึงสองท่านด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ดังที่บอกว่า ทุกวันก็จะมีประชาชน นะครับเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยในการจากไปของพ่อ มากมาย ทั่วประเทศ นะครับ ขณะนี้ก็นะฮะมี นะครับ ญาติพี่น้องท่านศิลปินผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางมาหลายท่านด้วยกันนะฮะ ซึ่งเมื่อเช้า นะครับเมื่อเช้านี้ นะก็ ศิลปินหลายๆท่านนะก็ได้เดินทางไปรับศพ คุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณจาก โรงพยาบาลตากสินเนาะก็นำโดยท่านอาจารย์สดใสรุ่งโพทองอาจารย์สัญญาพรมาลาย อาจารย์จันประภานะแล้วก็ลูกหลานของพ่อไวพจน์แล้วก็มูลนิธิป่อเต็กตึงเนาะหลายๆมูลนิธิ นะครับ ที่ร่วมกันนะ ไปรับศพแล้วก็รับกันมาเป็นทอดๆนะฮะ นะครับแล้วก็เราก็ไปตั้งขบวนนะที่วัดป่าเลไล ซึ่งพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนั้นให้ความ เคารพ นะศรัทธา หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล นะครับก็จึงไปตั้งขบวนที่นั่นนะซึ่งก็จะมีรถบัสรถแห่ ทั้งหมด 6-7 คันกันเลยทีเดียวแล้วก็จะมีรถมูลนิธินั้น นะหลายสิบคัน ก็มีรถขบวนรถ ตำรวจนะ ทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่นะครับปิดหน้าปิดหลังเพื่อที่จะนะครับ แห่ ขบวนศพนะ ของพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนั้นกลับมาตุภูมินะครับนั่นก็คือกลับยังวัดวังน้ำเย็นซึ่งเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของท่าน นะก็จะมีศิลปิน ขึ้นไปร้องเพลงพ่อไวพจน์เพื่ออำลาอาลัย ก็จะมีประชาชนทั้งหญิงทั้งชาย สองข้าง ทางนะฮะ มาแสดงความอาลัยในการจากไปของพ่อ ไวพจน์เพชรสุพรรณศิลปินในดวงใจของพวกเขา นะครับซึ่งศิลปินที่ร้องเพลงร่วมกันนะครับก็ตั้งใจจะมาหลายท่านนะแต่ว่าอาจจะเช้าไปบ้างบางคนก็ติดภารกิจนะครับบางทีบางคนเราก็ไม่ได้บอกไปบ้างนะแต่ว่า ก็จะมากันในช่วงฟังพระสวดนี่แหละนะครับแต่วันนี้นั้น ที่ศิลปินไปร้องเพลงบนรถบัสรถแห่ก็จะมีพี่ออสโฟเอส จะมีผม จะมีเด่นชัยสายสุพรรณมีน้องเบียร์สุปรีดามี ชายเมืองอินนะฮะมีดำโฟเอสนะครับมีเกษมคมสันสายยาลัยไทย นะจะมีกู้ไก่เสนาฟ้าสว่างน้องเกวลีศรีวิไลพร้อมทั้งน้อง อุทัยรัตน์ธัญการ นะครับ ก็ขึ้นไปร้องเพลงพ่อไวพจน์ตลอดรายทางมาเรื่อยมานะก็มีประชาชน ให้การต้อนรับตลอดเส้นทางกันเลยทีเดียว นะครับ ขณะนี้นะก็มีประชาชนก็ทยอยเดินทางมาอาบน้ำศพให้กับ พ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับเชิญเลยครับเรียงแถวรักษาระยะห่างนิดหนึ่งเนาะ เรียนเชิญนะครับเราก็ น่าจะ ยังมีเวลาอีก นะครับยังมีเวลาอีกเป็นชั่วโมงนะ เวลาประมาณ 4 โมงเย็นเนี่ยเราก็จะปิดใช่ไหม นะฮะครับก็เรียนเชิญเดี๋ยวผู้พันบอกรายละเอียดอีกนิดหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณท่านนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย คุณทศพลหิมพานต์นะครับ <coughs> พี่น้องครับ ในนามของ ลูกๆหลานๆญาติๆของ คุณพี่ไวพจน์ เพชรสุพรรณ ขอกราบขอบพระคุณที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านทรงกรดสายแก้วหรือว่าเสี่ยดำ วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาอาบน้ำศพพ่อด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณด้วยความชื่นใจ คนนี้คำไหนคำนั้นครับสำหรับเสี่ยดำสระบุรี นะฮะ ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยความชื่นใจครับที่ท่านได้ให้เกียรตินะฮะ แล้วก็ขอบคุณท่านอดีตสว จังหวัดปทุมธานีครับ คุณสดใสโรจนวิชัย หรือสดใสรุ่งโพธิ์ทอง อดีตสมาชิกวุฒิสภา จังหวัดปทุมธานี คะแนนอันดับหนึ่ง ทำงานให้พวกเราชาวลูกทุ่งได้แค่ไม่กี่เดือน นะครับ ก็ เขามีการยึดอำนาจก็เลยไม่ได้เป็นต่อ เสียดายครับไม่งั้นลูกทุ่งเราคงจะ มีอะไร ที่จะช่วยวงการลูกทุ่งเราได้เยอะ ตอนนี้เราฝากความหวังไว้ กับท่านทรงกรดสายแก้ว นะฮะถ้าท่านได้เข้าไปอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ท่านจะมีโอกาสที่จะช่วยพวกเราชาวลูกทุ่งได้เยอะ สระบุรีเขต3นะฮะ คนนี้คำไหนคำนั้นครับไม่ต้องห่วง เจ้าหน้าที่คนขับรถ วัดดอนเจดีย์ ที่อยู่หลังจอเปกเตอร์เนี่ยนะครับขอช่วยไปขยับรถหน่อยแล้ว รถตู้วัดดอนเจดีย์ นะครับ คนขับช่วยไปขยับรถหน่อยแล้วนะครับ ขอต้อนรับศิลปินแห่งชาติ เทวดาเพลงครับมาแล้ว ครูชลธีทานทอง เดินทางมาถึงแล้วนะครับเดินทางมาถึง นะฮะ นี่ก็ถือว่า เป็นเปรียบเสมือนพี่ชายของคุณพี่ไวพจน์ เพราะอยู่รวมดาวกระจายมาด้วยกัน นะแล้วคนนี้เขียนเพลง เขาถึงเรียกว่าเทวดาเพลง เพลงไหนเพลงนั้นเหมือนกัน นะครับ ดังทุกเพลงที่นักร้องดัง ร้องไม่ว่าจะเป็น สายันสัญญาหรือจะเป็น ยอดรักสลักใจสดใสรุ่งโพธิ์ทอง ก็ฝีมือการแต่งโดยเทวดาเพลงเนี่ย หลายเพลงครับที่ทำให้นักร้องพวกนี้ดัง คุณพี่ไวพจน์ก็หลายเพลงที่ร้องเพลงของครูชลธีทานทองนะครับ ขอบคุณพี่พรหมครับ สวัสดีครับ จดให้พี่เถอะไม่งั้นเดี๋ยวจำไม่ได้ นะ ครับก็ตอนนี้ศิลปินแห่งชาติเทวดาเพลงครับครูชลธีทานทอง ได้มาอาบน้ำให้ น้องชาย ก็คือคุณพี่ไวพจน์เพชรสุพรรณ นะครับขอบคุณมากขอบคุณ อดีตนายกสมาคมวงดนตรีแห่งประเทศไทยคุณสุนทรบัวกลิ่น มาถึงเป็นที่เรียบร้อย จริงๆแล้วมาก่อนล่วงหน้า ตั้ง วันหนึ่งแล้วนะครับพวกเราก็อย่างเงี้ยนะพวกเราไม่ทิ้งกัน นะฮะอะไรที่เราจะมาช่วยกันได้เราก็ช่วยกัน นะครับ ขอบคุณหลานชายครับ ตุนอินเตอร์ ในนามของ นิตยสารลูกทุ่งอินเตอร์ นะครับนี่ก็ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ มาตั้งแต่เมื่อวานขอบคุณปรีชาสลักใจ คนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะเพราะเขาเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงด้วย ไม่ต้องห่วงนะครับถึงไหนถึงกัน ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่พวกเราชาวลูกทุ่ง ต้องหลั่งน้ำตา เราสูญเสียหนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณได้แค่ 2-3 วัน ตอนนี้ร่างของสอนเพชรยังอยู่ที่วัดยางไทยเจริญผล นะครับยังไม่ได้พระราชทานเพลิงศพ คุณพี่ไวพจน์ก็มาจากพวกเราไปอีก จ้ะ วันนี้บริษัทมาดามกี้ อมูเลตนะครับโดยอาจารย์บิ๊กบางใหญ่คุณพี่พรหมพิจิตรเพื่อนรักของยอดรักสลักใจ คุณรุ่งโรจน์นครสวรรค์ นะครับไลฟ์สดจำหน่ายวัตถุมงคล จะมอบเงินให้กับครอบครัว ของท่านศิลปินแห่งชาติขอเชิญลูกๆนะครับลูกๆของ คุณพี่ไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับมารับเงิน บริจาคจากการไลฟ์สดจำหน่ายวัตถุมงคล นะครับโดยบริษัทมาดามกี้ อมูเลตนะครับโดยอาจารย์บิ๊กบางใหญ่และก็พี่พรหมพิจิตร คนที่สร้างหุ่นให้กับยอดรักสลักใจนั่นแหละครับ นะ เขาไลฟ์สด จำหน่ายวัตถุมงคลและได้เงินมาก้อนหนึ่ง